สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปการประกอบตัวฉากกั้นห้องเมตร20นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว พื้นล่างกับตัวเปาคานะคะ ก็แผ่นใหญ่เนี่ยจะเป็นแผ่นหมายเลข5แล้วก็แผ่นเล็กๆ2อันจะเป็นหมายเลข6กับหมายเลข7นะคะ แล้วก็ตัวแผ่นเล็กสุดอันนี้คือจะเป็นหมายเลข9โอเคค่ะ ใส่บล็อกเหล็กเข้าไปตามจุดต่างๆนะคะ แล้วก็ตัว คุกพลาสติก ใช้น็อตแบบนี้นะคะ สังเกตมันจะมี2รูใช้รูเล็กนะคะ แล้วก็มาเสียบเข้ากับตัวพื้น ตบลงไป ต่อไปนะคะ ใส่บล็อกเหล็กลงไปตามจุดต่างๆ แล้วก็ยิงเลย แล้วก็กลับด้านขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นด้านบนละ ขั้นตอนต่อไปใช้น็อตแบบนี้นะคะ แบบเดิม ใส่เข้าไปที่รูเล็กเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปจะเป็นแผ่นหมายเลข2กับแผ่นหมายเลข3นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะน็อตตัวเดิมยิงที่รูเล็ก อันนี้คือขั้นเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวพลาสติกเข้าไป เอ้ยไม่ใช่ เดือยไม้ ตามนี้เลย จับตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ เสียบเข้าไปกับตัวฐาน แล้วยิงนะคะ อันนี้เป็นแผ่นหมายเลข1นะคะ จะเป็นแผ่นข้าง ก็หลักการเหมือนเดิมเลย ใส่น็อตแบบนี้ไปที่รูเล็ก เสร็จแล้วก็ใส่เดือยไม้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เราก็ยกไปประกบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทั้งหมด4จุดใช่ไหมที่ต้องยิง 4 จุดนะคะ ต่อไปจะเป็นแผ่นชั้นนะคะ เบอร์ 14 15 16 นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่บล็อกเหล็กไปตามจุดต่างๆ แล้วก็ใส่น็อตอันเดิมไปไว้ที่รูเล็กเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไปตอนช่วงแรกนะคะ ที่จะใส่ตัวน็อตตัวนี้เอาไว้ สรุปไม่ใช่นะคะ ต้องถอดออก ดึงออกก่อน มันต้องมาใส่ตัวแผ่นชั้นตรงนี้แทนนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นแผ่นเล็กเบอร์ 12 กับเบอร์ 13 นะคะ อันนี้ฝั่งนี้เบอร์ 13 นะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นเบอร์ 12 ก็ใช้น็อตนี้ยิงสวนไปด้านหลังเลย ส่วนอันนี้เบอร์ 13 ต่อไปก็เป็นแผ่นชั้นเบอร์15นะคะ แล้วก็ยิงล็อก ต่อไปจะเป็นแผ่นตั้งเบอร์11นะคะ ใส่บล็อกเหล็ก แล้วก็ตัวพุก ไม้ ตัวเดือยไม้ ต่อไปก็เป็นแผ่นชั้นเบอร์14นะคะ 14ยิงล็อก แผ่นเบอร์11นะคะ 2อัน ใช้น็อตยาวนะคะ อันนี้แผ่นชั้นเบอร์16นะคะ ทำวิธีเดียวกับ ชั้นก่อนๆเลย ล็อก แผ่นเล็กนะคะ เบอร์8เสียบเข้าไปด้านข้าง แล้วก็อันนี้เบอร์2 ก็ล็อกที่บล็อก ทุกจุดเลย ตรงนี้ด้วยนะคะ ท็อปบนเบอร์ 4 นะคะ แล้วก็แผ่นตั้งอันเล็กนี่คือเบอร์ 10 นะคะ ยิงน็อต อันนี้คือเบอร์ 4 แล้วก็น็อตยิง ยิงทุกจุดเลยนะคะ ตัวพลาสติกรองขานะคะ ค่ะ หนึ่งอันก็จะยิงน็อตทั้งหมด 3 อัน โอเค เรียบร้อย ก็พลิกตู้ขึ้นมานะคะ ยิงบานประตู บานประตูนะคะ เบอร์ 17 เดี๋ยวเมื่อกี้เอาใหม่นะคะ ต้องยิงตรงนี้ยิงรู ใช้รูที่2
ยาวๆ ก็คือกลาง
ยิงรูใหญ่ อย่างกรณีที่บานมันติดติดฝืดๆอย่างนี้นะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ เราก็คือเข้าไปคลายมันออกมาคลายน็อต
คลาย
ก็ยิงเข้ายิงออกจนกว่ามันจะพอดี อ๋อวิธีการง่ายสุดก็คือ ชี้
เอาให้มาสุดตรงนี้
ยิงให้เหล็กมันมาสุดด้านนี้เลยชิดนี้แล้วก็ด้านบนชิดตรงนู้นเลยนะคะ
ด้านล่างทิศนี้อันนี้ทิศนี้
มันก็จะพอดี แบบนี้นะคะ พอปรับได้แล้วก็ยิงตัวนี้เข้าไป จะเป็นขั้นตอนเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์
8
18พอปรับบานได้แล้วก็ยิงตัวเล็กเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
ตามมาที่มา
ใส่มือจับค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวแม่เหล็กนะคะ ใส่ที่บานก่อน ตัวนี้ไม่มีรูมาร์กใช่ไหม
ไม่มี
ทั้งสองบานเลย
ไม่เลย
ตรงนี้จะมีมาร์คให้นะคะ อยู่ ด้านในตู้ ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีบานประตูอีก2บาน ซึ่งจะใช้วิธีเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราขออนุญาตไม่ถ่ายซ้ำนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือเสร็จสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่ามันสามารถที่จะตั้งทั้งซ้ายแล้วก็ขวาได้นะคะ สมมติว่า เราจะว่าผนังบ้านเราอยู่ด้านขวา เราก็เอาด้านที่ไม่มีชั้นไปชิดด้านขวา แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีชั้นนะคะ อยู่ด้านนี้ เราดันมาอยู่ด้านซ้าย แล้วก็แค่พลิกตู้ กลับมา ไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เอามาชิดกับผนัง สมมติว่าด้านซ้ายนี้เป็นผนัง เราก็จะไอ้ด้านช่องๆก็จะกลับมาอยู่ด้านขวา คือหลายคนสงสัยว่าเราจะประกอบแตกต่างกันหรือเปล่า คำตอบก็คือประกอบทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแค่ว่าเรา พลิกตู้เอาเท่านั้นเอง เพราะว่าเนื่องจากว่าบานประตูเนี่ยมันสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว ดังนั้นคือมันสามารถตั้งได้ทั้งสองหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนเราแค่พลิกตู้ก็คือใช้ได้เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ